มีของ ให้คู่กัน
โอทีไม่ได้คุณเมย์
ใคร
เขา
พี่พีชมีของว่ะ
มีของรับหลานจริงๆ
น้อยไม่ได้จริง
น้อยหน้าไม่ได้จริง
คือตรงนี้ คือผมไม่รู้ว่าใส่ได้หรือเปล่านะ แต่ว่า
ๆหนึ่งสอง
คือให้
ยังไงนะคะ
เป็นของให้รับขวัญหลานนะครับกับการเจอกันครั้งแรกอีกคนนึงนอนแล้วให้ ข้อข้อเท้าแต่ไม่รู้เล็กไปหรือเปล่า
มีอะไร
นี่ไง
เฮ้ยเสียหน้าไม่ได้จริงนะ
หันหน้าไปทางนู้นลูกหันหน้ามีทอง มีทองน้องเป็นทองค่ะ
นี่นี่หนู
ร้านร้านแกงแล้ว คือ ร้านบอกใส่ได้แน่นอนถาม
ข้อมือ
ร้านแกงเหรอ
ใช่บอกว่าบอกว่าจะใส่ข้อเท้าน้อง
ข้อมือได้
เขาบอกว่าได้นะ อุ้ยได้
อ้าวโดนแกง
เธอเหมือนไปผูกจิตลูกเอาไว้แล้วอะ
ใส่ใส่เผื่อโซ
อุ้ยทองโมเน่อยู่นี่เหรอ
โอ้ยทอง
อุ้ยมีทองแล้ว
โมเน่มีทอง
ใส่ได้ไหมใส่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่
ไม่ไม่มีน้องหรือเปล่า
เออ นี่แถวนี้พี่จะมีทองกันหรือเปล่า
พี่พี่มันมีดอกไม้มี
พี่พี่ไม่มีไปให้พี่ดูใกล้ๆสิไปให้พี่ดูใกล้ๆสิ
เดี๋ยวไปอวดสิ
ไปดูใกล้ๆสิเนี่ยหนูที่ใส่ข้อมือ
โอ้ยนี่ทองโมเน่นะ
โชว์ข้อมือด้วยดิจิ
พี่ขอนะ
โชว์ข้อมือ
ไม่ได้
เฮ้ย พี่ขอนะ
ถ
ามพี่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 มีทองไหมคะ
พี่มีทองไหมคะ
โชว์สิ มันนี่ดูสิของแม่ก็มี
พี่ป้อนนะเขาบอก
โอ้โอ้ดูไอพี่พี่ดูจิ โชว์โชว์ก่อนโชว์ก่อน
เออ
เออพี่พีทให้เออ
ใครให้คะ
ใครให้คะลูก
พี่พี
พี่พีทให้หนู
แล้วแล้วม้า แล้ว
พี่พี
แล้วม้าใครให้แล้วม้าใครให้
ขอบคุณไม่ดื้อเนาะแม่คะ
ดื้อไหม
พี่พี
ใช่
แล้วเนี่ยนี่พี่อะไรคะ
แล้วม้าใครให้ เขาเขินพี่บุ๋มนะเว้ย
สวยไง
พี่บุ๋ม
งั้นขอบคุณพี่พีทได้แม่หน่อยไอ้ที่เราสอนมาอ่ะขอบคุณอ่ะขอบคุณพี่พีทกับพี่บุ๋มหน่อยลูกอ่ะมาดูสิขอบคุณค่ะขอบคุณนายคะ
จุนตา
โอ้ย
ขอบคุณพี่บุ๋มก่อน
ดุนดา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมองตาพี่บุ๋มแล้วก็ขอบคุณ
ไปดับบ้าน
บุ๋ม
ไปดับบ้านบ้านดับไหม
เออกลับบ้านเราไม่
บ้านเราไม่กลับบ้านเราไม่ ไม่ใช่
ได้ทองแล้วกลับบ้านเราไม่
ตายเลยกลับบ้านเราไม่
ได้ทั้งช้างได้ทั้งม้าได้ทั้งทอง
ต่อยได้ไหม
ไปดับบ้านดับไหม
กลับบ้านแล้วลูกกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วไปกลับบ้านแล้วโอ้ย
ให้ค่าขนม
ขอบขอบขอบคุณหน่อยได้ไหมลูก
ให้กันอย่างนี้เลยเหรอ
ตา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 
เอาใส่กระเป๋านะลูกใส่กระเป๋า ขอบคุณแม่ทีหนึ่งได้ไหมคะขอบคุณแม่ทีหนึ่งขอบคุณอ่ะขอบคุณก่อนเราคุยกันมาแล้วขอบคุณก่อนแล้วเรากลับบ้านกัน
ห่วงทอง
ทอง
ฉลาดมาก จริงๆ ต้องห่วงทอง
ปีไงลูก
อันนี้ค่านมนะคะ
จะได้ไปซื้อบ้านไง
ไปไปถืออันนี้ถือให้โซโซ่ไปอ่ะไปอันนี้อ่ะไปไป
พี่ได้เจออีก
ดีใจ
พีท
นี่อันนี้ลูกอ่ะ
ให้จำก่อนเดี๋ยวเดือนหน้า
วันนี้วันนี้นี่ใคร
กลับบ้านกลับบ้าน
ก่อนกลับบ้านก่อนกลับ
กลับบ้านกลับบ้านอ่ะตอบแม่จะขึ้นรถแล้วนี่ตอบนี่ใครนี่ใครคะ
ง่วงแล้วไม่ไหวแล้ว
เก่งมาก
วันนี้วันนี้แค่ขี่มาก็เหนื่อยแล้ว
ขี่ม้าเขาหอบเลย
กลับบ้านไป bye bye พี่นะน้องเก่งมากเลย bye bye ค่ะ bye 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 จุ๊บาย
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
เอ้ย
ปิดไลฟ์เลยลูก
ปิดไลฟ์เลยพี่จะได้
พี่ก็อยากพักเหมือนกันปิดเร็วๆปิดตรงนู้น
ปิดตรงไหน
ปิดเลยปิดเลย
ไหนนะทำเป็นไหม
ปิดแล้วปิดแล้วไม่ไหวแล้วพี่ง่วงนอนเหมือนกัน
พี่ก็เหนื่อยแล้ว
เร็ว
พี่เลิกเที่ยงคืน
อุ้ยอุ้ยเลิศ